ก็สวัสดีนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์วิกรนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมคลิปเกี่ยวกับการ Overhaul On Load นะครับ ที่อยู่ทางด้านหลังผมที่ผมลงคลิปไปนะครับ อาพอดีอาจารย์มีคำถามถามว่านะครับว่า On-load รุ่น MR Type เอ็ม วัน เนี่ย มีขนาดกี่แอมป์นะครับ แล้วก็แรงดันที่จ่ายหม้อแปลงเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าท่านสังเกตว่าจากคลิปเมื่อวานเนี่ยเห็นว่า พวกชุด Diverter Switch เนี่ยมันมีขนาดที่ ลึกนะครับ และหลุมมันก็ลึกมากนะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูทาง nameplate เลยแล้วกันนะครับ จาก nameplate เนี่ยมันจะระบุว่านะครับ Type สาม เอ็กซ์ เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้ก็บอกก็คือเป็นขนาดที่ เป็น MR ที่มี สาม หลุมด้วยกันนะครับ Type M นะครับ มีขนาด หกร้อย แอมป์นะครับ ก็ตามที่ท่านอาจารย์วิกรสอบถามนะครับ หกร้อย แอมป์ แล้วก็ ในส่วนหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงลูกนี้เป็นหม้อแปลงขนาด สองร้อย เอ็ม วี เอ นะครับ สองร้อย เอ็ม วี เอ อ่า High Side สองร้อยสามสิบ เค วี Low Side หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอบคำถามท่านอาจารย์วิกรนะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งท่านอาจารย์วิกรที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ